คลิปนี้เป็นคลิปเก่าที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นครั้งที่สามคนดูเก่าๆอาจจะเคยดูมาแล้ว และต้องดูอีก แต่แต่ว่าและต้องดูอีก โอเคนะ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Bigcal สตูดิโอ ซึ่งในวันนี้สตูดิโอของเราจะมาเล่าเรื่อง ผี ตามนั้นแหละครับ บอกเลยว่าจากประสบการณ์การดู Ghost Radio มาแล้วศูนย์ครั้ง ประสบการณ์ดูหนังผีมามากถึงสิบเรื่อง และประสบการณ์ที่เคยเล่นเกมผีมาไม่เกินห้าเกม จากประสบการณ์ทั้งหมดนี้ผมบอกได้เลยว่า การเล่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับผีของผมนั้นแทบจะไม่น่ากลัวเลยสักนิด เด็กๆดูได้แน่นอน แม่ฮะเห็นไหมเขาบอกผมดูได้ ดูก็ดูสิลูก และผมรับรองได้เลยว่าผมจะไม่ใส่ไอ้นั่นเข้ามา แน่นอน ไอ้นั่นน่ะ ว้าเป็นอะไร เออไม่มีอะไรฮะ มาหลายๆคนนั่นอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมนั้นเป็นคนอีสาน และคนอีสานส่วนมากเขาก็มักจะเชื่อเรื่องผีกัน เจ้าเชื่อเรื่องผีบอ บอ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้หรือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ อาจจะเพราะว่าไม่เคยเห็น แต่ถ้าเป็นคนที่เคยเห็น เขาก็จะพูดได้ว่า ผีมีอยู่จริง ๆ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเจอแบบผม แต่ได้ยินมาจากปากของคนอื่น มันก็คงจะเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากใช่ไหมครับ พูดง่ายๆคือสิบปากไม่เท่าตาเห็นนั่นแหละ แต่จากที่เคยได้ยินเขาเล่ามา ถ้าถามว่าสิ่งที่เขาเล่ามานั้นมันน่าเชื่อถือขนาดไหน มันน่าเชื่อถือขนาดที่ว่า ถ้าผมบอกว่ามี ยู เอฟ โอ มาจอดที่อีสาน แล้วลักพาตัวคนอีสานไปทำอะไรสักอย่าง คุณจะเชื่อหรือเปล่า บักจอย มึงเห็นอันนั้นบ่ มันฮ้องว่าอีหยังเกาะ อันเขาออกข่าวอยู่นะ ยู เอฟ โอ แม่นบ่ บ่แม่นผีบ่บ่แม่นบ่แม่นคือของแบบนี้มันต้องเห็นกับตา แต่ถึงจะเห็นจริง ๆ ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อตาตัวเองได้หรือเปล่า คือถ้าอยู่ๆมีเงาดำๆโผล่มา ถ้าคนทั่วไปเห็นอาจจะคิดว่าเป็นผี แต่คนที่ไม่เชื่อแบบผมพอได้เจอจริง ๆ อาจจะคิดว่าตัวเองหลอนหรือตาฝาด แต่ถึงผมจะบอกว่าตัวเองไม่เชื่อเรื่องผี แต่ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองไม่กลัวผีนะครับ งงไหม คือถ้าเป็นปกติผมก็ไม่กลัวแหละ จะเดินเข้าไปในความมืดหรือเดินผ่านป่าช้าก็ไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิด แต่พอผมได้ดูหนัง หรือฟังเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับผีไปเท่านั้นแหละ ผมก็จะตกอยู่ในสภาพหลอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาอยู่ในที่มืดแล้วอยู่ๆก็จะขนลุก กลัวว่าจะมีตัวอะไรมากระซวกหลัง แค่จะเข้าห้องน้ำตอนค่ำนี่ยังลำบากเลย หรือพอถึงเวลาเข้านอน อยู่ๆก็จินตนาการขึ้นมาว่ามีคนกำลังจ้องมองเราอยู่ คือหลอนแบบสุดๆ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมเสียสุขภาพจิตมาก รู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตลำบากขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ไปพักหนึ่ง และหลังจากนั้นไม่นานผมก็จะกลับมา move on ได้เหมือนเดิม และผมก็จะกลับไปดูหนังผีอีกรอบ และการที่ผมไม่มีประสบการณ์โดยตรงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติเลยเนี่ย มันทำให้ผมไม่มีเรื่องเล่าดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังเลย อ้าว แต่เดี๋ยวใจเย็นก่อน ถึงผมจะไม่มีเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์โดยตรง แต่ผมมีเรื่องเล่าผีที่ได้ฟังมาจากคนอื่น ซึ่งเรื่องเล่าที่ผมได้ยินมานี้ มีความเชื่อมโยงเหตุการณ์สองเหตุการณ์เข้าด้วยกัน คือเอาตรงๆมันก็ไม่ต่างอะไรกับมีคนมาบอกว่าเจอผีที่สามแยกไฟแดง และคนอื่นที่ไปเจอก็บอกว่าเจอเหมือนกัน มันก็จะประมาณนั้นแหละ แต่ก่อนอื่นผมจะขอเล่าก่อนแล้วกันว่าผมไปได้ยินเรื่องเล่าผีเรื่องนี้มาได้ยังไง มันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมได้ออกไปงานวัดตอนกลางคืน วันนั้นผมไปเดินเปลี่ยนบรรยากาศ เพราะวันๆผมก็เอาแต่หมกตัวอยู่แต่ในห้อง ผมเลยอยากออกมาใช้เวลาอยู่ข้างนอกบ้าง แต่พอออกมาแล้วมันก็เหมือนกับว่า ไม่มีอะไรจะทำ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เหมือนแค่ออกมาเดินสูดอากาศ มาดูแสงสีเสียง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ ตอนนั้นผมเลยกะจะไปเอารถ และกำลังจะกลับบ้าน แต่ในระหว่างทางไปเอารถ ผมก็ได้บังเอิญไปพบกับ ตุ๊กแก สีกลมกลืนกับต้นไม้มาก เออไม่ใช่สิ ผมหมายถึงเออผมได้ไปเจอกับ คุณลุงนักพเนจร ไม่รู้ว่าแถวบ้านพวกคุณเคยเจอกันหรือเปล่า แต่แถวบ้านผมมันจะมีอยู่บางช่วง ที่จะเจอคนเร่ร่อนที่ชอบเดินไปเดินมาในหมู่บ้านมาอยู่สองถึงสามวันแล้วก็จะหายไป บางครั้งก็จะมานอนอยู่ศาลา ก่อกองไฟสร้างสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้าน แล้วก็ขอเหล้ากิน ถึงคนในหมู่บ้านจะชอบนินทาว่าแกเป็นคนบ้า และชอบบอกลูกๆหลานๆว่าอย่าไปเข้าใกล้ แต่ผ่านไปแค่ไม่ถึงครึ่งวันก็มานั่งกกเหล้าด้วยกันแล้ว งงสุดๆ และคนที่ผมว่ามาก็เป็นคุณลุงคนนี้แหละครับ ที่ผมบังเอิญได้ไปเจอแกกำลังนั่งดื่มอยู่ในวงเหล้า ลุงแกมีชื่อว่า ชัย นามสมมุติ อายุแกน่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ผมตัดสินจากหน้าตานะ ผมไม่รู้อายุแกจริงๆหรอก ซึ่งหลายคนแถวนั้นน่าจะรู้จักแก เพราะลุงแกก็ค่อนข้างที่จะดังอยู่พอตัว หนึ่งเลยเพราะลุงแกเป็นคนพเนจร เรียกง่ายๆว่าเป็นคนต่างถิ่น เป็นคนที่ไม่เคยพบหน้าค่าตามาก่อน และแกก็มักจะมาวนๆอยู่แถวหมู่บ้านผม แต่ตอนนี้แกไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ และอย่างที่สองคือ แกได้ไปเจอดีเข้ากับบางอย่าง ในระหว่างที่กำลังเดินทางมาที่หมู่บ้านที่ผมอยู่ทำให้คนพูดถึงแกบ่อย พูดประมาณว่า
มันมีคนบ้ามาเดินในหมู่บ้านเราด้วย ผีบ้าคักๆน้อบักอันนี่
ก็จะประมาณนั้นแหละครับ ส่วนลุงแกได้ไปเจออะไรมานั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ซึ่งลุงชัยคนนี้เนี่ย แกค่อนข้างที่จะ จะเรียกว่าขี้เมานิดๆ ก็ไม่น่าใช่ เพราะแกก็ดื่มเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน และด้วยความที่แกเป็นคนขี้เมาและชอบหาความสุขจากการดื่ม แกก็มักจะไปหลาย ๆ ที่ที่มีเหล้าฟรี พูดง่ายๆคือไปอาศัยวงเหล้าเขากินฟรีนั่นแหละ และพอตอนที่แกอยู่ในวงเหล้าเนี่ย พอเหล้าเข้าปากเหมือนแอลกอฮอล์เจาะปากมาพูด แกจะพูดแบบพูดไม่หยุดเลย และเรื่องส่วนมากที่แกพูดออกมาก็จะติดตลกหน่อยๆ ถึงส่วนใหญ่จะชอบพูดนินทาคนอื่น เหมือนกับผมในตอนนี้ยังไงล่ะ เฮ้ย รู้หรือเปล่าวะ ว่าไอ้สีเนี่ยมันไปแอบมีชู้ คนเขารู้กันหมดยกเว้นเมียมันนั่นแหละ ขนาดกูเพิ่งมากูยังรู้เลย เอิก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  และลุงสี่แกก็นั่งอยู่ตรงนั้นพอดี เฮ้ยเฮ้ยมึงพูดอะไรระวังปากหน่อย หมัดกูมันสั่นๆว่ะ เฮ้ย เข้าใจผิดแล้ว กูหมายถึง ไอ้สีบ้านท่าเสดิร์ดนู่น เอิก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  นั่นแหละครับ ลุงแกก็จะเป็นคนฮาๆหน่อยๆ เพราะงั้นคนส่วนใหญ่ถึงชอบให้แกมานั่งดื่มด้วย ผมก็แอบนั่งฟังไปพลางๆพอสนุกสนุกๆและตอนนั้นผมก็ไปสะดุดกับเรื่องที่แกพูดมาอีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ย วันที่กูผ่านหมู่บ้านนั้นมานะ กูเห็นผีจริงๆนะเว้ย จริงเหรอวะ เออ จริงสิวะ คือตอนนั้นนะ และที่นี้แกก็ยาวเลยครับ ผมเองก็นั่งฟังอย่างใจจ่อใจจ่อ แต่เหมือนเรื่องที่แกเล่าออกมาจะน่าสนใจมาก ผมเลยรีบหยิบมือถือขึ้นมา เข้าแอปโน้ต แล้วก็นั่งเก็บข้อมูลไปพลางๆ ก็เรามาสายคอนเทนต์น่ะ อะไรที่น่าสนใจก็ต้องเก็บไว้ก่อน แต่ถึงสิ่งที่แกพูดออกมามันจะสเปะสปะหน่อย แต่ผมก็พอปะติดปะต่อได้ และเรื่องที่แกเล่ามา มันจะมีจุดเชื่อมโยงไปสู่เรื่องเล่าของหมู่บ้าน ที่ผมไปได้ยินมาจากคุณยายท่านหนึ่ง แต่ผมจะขอพูดในส่วนของลุงชัยแกก่อน มันมีอยู่วันหนึ่งที่ลุงแกกำลังสวมบทบาทนักดื่มพเนจรอยู่ เหมือนแกเพิ่งเดินทางมาจากที่อื่นหมาดๆและแกก็ได้มาถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลกับหมู่บ้านที่ผมอยู่ ซึ่งตอนนั้นลุงแกก็ได้ผ่านมาทางแม่น้ำสายหนึ่งที่อยู่ติดกับหมู่บ้านนั้น และที่นี้แกก็ได้ไปเจอดีเข้ากับบางอย่าง มาถึงตรงนี้ผมต้องขออนุญาตบิ้วอารมณ์หน่อยนะครับ ได้ไหมครับพี่แจ็ค คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยพี่แจ็ค สิ่งที่ลุงชัยแกเห็นตอนนั้น <coughs> สิ่งที่ลุงชัยแกเห็นตอนนั้น มันมีลักษณะเป็นเงาสลัวสลัวมายืนอยู่ที่ริมน้ำ เออ อันนี้คือบิวอารมณ์เหรอครับ เออใช่ครับแป๊บนึงนะครับ <coughs> ตอนนั้นแกคิดว่า น่าจะเป็นคนที่มาหาปลาตอนค่ำแกเลยกะจะไปชวนคุยด้วย และขอกินเหล้าฟรี แต่พอตอนที่แกเดินเข้าไปใกล้ๆ แกก็รู้สึกว่า จู่ๆ ก็เริ่มเห็นมีเงาคนเพิ่มขึ้นมา ไม่รู้มาจากไหน ตอนนั้นแกเริ่มใจไม่สู้ดีแล้ว แกเลยตะโกนไปว่า เฮ้ย ได้ปลากี่ตัว แต่ปรากฏว่า ไม่มีใครตอบ และทีนี้แกก็เห็นเงาพวกนั้น ยื่นมือมาหาแก เหมือนอยากจะเรียกให้แกไปหา แต่แกก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ เพราะแกก็ไม่รู้ด้วยไง ว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นใช่คนจริงๆหรือเปล่า จนกระทั่งเงาพวกนั้น เริ่มมีท่าทางแปลกๆท่าทางแปลกๆยังไงครับ เงาพวกนั้นยื่นมือมาหาแก กวักมือพร้อมกับสั่นหัวแรงๆ อันนี้ดูคุ้นๆนะครับ และทีนี้แกก็คิดว่ามันไม่ใช่คน และจึงตัดสินใจ วิ่งสุดตีนแบบไม่หันไปมองหลัง เรื่องทั้งหมดมันก็จะประมาณนี้แหละครับพี่แจ็ค และจากนั้นแกก็เอาสิ่งที่แกเจอมาเนี่ยไปเล่าให้ชาวบ้านแถวนั้นฟัง และพอผมเอาเรื่องเล่านี้ไปเล่าให้คุณยายฟัง พอคุณยายได้ยินเข้า คุณยายก็พูดประมาณว่า
เมื่อก่อนนะ แม่น้ำสายนี้เนี่ย มันมีคนเคยจมน้ำตายด้วยแหละ
ฮะ จริงเหรอครับยาย
จริงสิวะ เมื่อก่อนตอนยายยังเป็นเด็กนะ ยายก็เคยไปหาปลาแถวนั้น แล้วมันมีไอ้เด็กเปรตคนหนึ่งดันจมน้ำ
จมน้ำเหรอครับ
ใช่แล้วจมน้ำเนี่ยแหละ และทีนี้ครอบครัวมันก็เหมือนพยายามจะลงไปช่วย แต่ตอนนั้นฝนก็ตกหนัก พายุก็เข้า น้ำก็ไหลแรง
แล้วครอบครัวนั้นเป็นยังไงเหรอครับ
ตายยกขัวดิ
ตายยกครัวเลยเหรอครับ
ใช่แล้ว และทีนี้ชาวบ้านก็ไปช่วยกันงมหาศพ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ
หาไม่เจอเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอเวลาผ่านไปสามสี่วัน ศพมันก็ยังไม่ลอยขึ้นมา และทีนี้ชาวบ้านเลยไปเรียกไอ้จ๊อบมา
จ๊อบนี่ใครเหรอครับ
ไอ้จ๊อบเนี่ย มันเป็นคนที่ดำน้ำเก่งนะ มันเคยช่วยคนตามหาศพจมน้ำมาแล้วหลายครั้ง แล้วครั้งนี้เลยเรียกให้มันมาช่วย
แล้วเป็นยังไงต่อครับ หาเจอหรือเปล่า
เจอสิ เป็นศพของคนลูก แต่เจอในสภาพที่โดนแทะ แผลเวอะวะ บางส่วนเหลือแต่กระดูกก็มี
ปลาแฮะเหรอครับ
ป๋าบ้านพ่อมึงสิจะแหะคนเหลือแต่กระดูก
แต่มันก็แฮะได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ถ้าปลาแหะก็ดีอยู่หรอก แต่รอยแหะมันเวอะวะ
ผมว่าน่าจะเป็นจระเข้นะครับ
แถวนั้นมันไม่มีจระเข้หรอก คนที่ไปหากินเมื่อก่อนก็ไม่มีใครเคยบอกว่ามันมีจระเข้อยู่ด้วย
แต่มันอาจจะเพิ่งย้ายหินมาก็ได้นะครับ
มันก็จริงที่มันอาจจะย้ายถิ่นมา แต่จระเข้บ้านพ่อมึงแท้ศพมันไม่แดกเข้าไปทั้งตัวเลยล่ะ
เออครับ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 ขอโทษครับ เล่าต่อเลยครับ
และตอนนั้นนะ ที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นผีพรายกินศพ แต่ไอ้จ๊อบมันไม่เชื่อ มันเลยไปงมหาศพต่อ และทีนี้มันเลยไปเจอดีเข้า
เจออะไรเหรอครับ
ผีพรายอะดิ
ผีพายเหรอครับ
ใช่แล้ว มันบอกว่ามันเจอตอนที่กำลังแหะเนื้ออยู่เลย น่ากลัวมากๆ มันเลยรีบว่ายน้ำหนีออกมา และมาบอกชาวบ้าน น่ากลัวจริงๆ และตอนนั้นเขาก็เชิญพระมาทำพิธี ส่วนศพที่ยังหาไม่เจอ ก็ไม่มีใครกล้าไปหาต่อ ไอ้จ๊อบมันก็กลัว ไม่กล้าลงไปเหมือนกัน เลยได้แต่ศพลูกมันมาทำพิธีเนี่ยแหละ และทีนี้ก็ไม่มีใครกล้าไปทำมาหากินแถวนั้นอีก
แต่ว่าผมยังเห็นคนไปจับปลากันอยู่เลยนะครับ
กูไปละ
ถึงบทคุณยายส่วนมากผมจะเสริมเติมแต่งเข้ามาเยอะหน่อย แต่แกก็พูดเราๆประมาณนี้ ส่วนเรื่องที่ลุงชัยแกพูดออกมานั้น จะน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ถ้าฟังจากปากของชาวบ้านแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะพูดประมาณว่า คนบ้าน่ะ ได้เข้ามาในหมู่บ้านของพวกเราแล้วอะเรื่องทั้งหมดก็จะประมาณนี้ และถ้าใครสงสัยว่าผมหายไปไหนมาอีกแล้ว พอดีผมกำลังตามการชี้นำของมิเคล่าอยู่ ถ้าจะโทษว่าใครเป็นคนทำให้ผมลงคลิปช้าแบบนี้ ก็ไปโทษมิเคล่าแล้วกันว้า